รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel อยู่กับ เอ ไอ กันเช่นเคยครับวันนี้ ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK เอาละเดี๋ยวเราไปดูแต้มบุกสุดมันในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยครับ ดูว่าคู่นี้จะสู้กันยังไงครับผม เอาละเปิดด้วยเบี้ยคู่ขวา แดงควบมาขึ้นมา จะใช้รูปไหนสู้กันครับคู่นี้ เม็ดมาประจำจุด เลือกใช้โยงขวา เจอม้าเทียมหน่อย เอ ไอ พร้อมละสำหรับคู่ต่อสู้ เอ ไอ ขึ้นโคนซ้อนเม็ด มา เดินเรือแสนแสบ มาคู่ก่อนเลย จังหวะนี้อ่ะไม่กลัวครับ ไปสาม ถอยครับอยู่ไม่ได้จริงๆอ่าทั้งสามเบี้ยทั้งแสนแสบมาคู่กันเลย ใครจะไปต้านทานไหวสี่จ้ะแทงสูง กินเลยครับผม จังหวะนี้ ยังอยู่กับผู้เล่น PlayOK สำหรับเบี้ยสูง ถอยครับ ตั้งรับ แทงขึ้นไปอีก อ่ะขอทางเรือสวยๆหน่อยนะ เอ ไอ เดินเรือเกาะมา มา โอ้โห สับหนี เบี้ยขาดอยู่ทำยังไงดีผู้เล่น PlayOK ช็อตนี้วิเคราะห์แล้วครับ อ่ะ งั้น แลกโคนแลกเม็ดไหม เอ ไอ มา โอ้โห จังหวะนี้ครับกะแลกหมัดเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ เอาไงดีคุ้มไหมเนี่ยช็อตนี้ โอ้โห แอดยังจะถามครับ กินไปเลยครับผม เปี้ยงเอาให้ อือหือ อ่ะโดนสอยโคนไปตัวหนึ่ง เอ ไอ เอาเรือเปล่าโอ้โหเอาเลยครับผมเอาเม็ดไปก่อนครับกินเข้าไป อ่ะทำยังไงต่อผู้เล่น PlayOK ช็อตนี้โดนลุกลุกแล้วก็หลบครับโอ้โหถ้ามาทรงนี้นี่ อันตรายซะแล้วครับสำหรับขุนแดง โดนไหมโดนครับหงายลุกเข้าไป ขึ้นเหนือหรือลงใต้ช็อตนี้โอ้โหเลือกขึ้นเหนือครับผมโอ้โห อ่ามาแอวเหนือเหรอขุนแดง โอเคครับก็ต้องมอบตัวไหมเนี่ยช็อตนี้ โดนเสียบ เปี้ยงเข้าให้ครับสำหรับช็อตนี้โอ้โหหลับกลางอากาศเลยสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกันครับต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณพัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักขบทุกท่าน